มัน
เฮ็ดหยังเนาะมาเมนูมัน
เสีย
ตำแตง
ตำแตง ปาดโธ่ ใส่ปลาแดกเฮานี่
หืม
ปลาแดกเฮานี่
ปลาแดกขวดนี่แล้ว
บ่
กระดาษทิชชู่โอ้
ปาด ปลาสอยไม่ใหญ่หน่อยไหม ใส่หน่อยนะ สีเขียวปลาแดกวันนี้มีเมนูตำแตงผู้บ่าวหนองบัวตำแตงนะครับ ทอดไส้กรอกฟิลิปปินส์ แล้วก็ ทอดปลานิลครับผม ครับ นี่มาแล้ววันนี้พี่น้อง ปลาแดกบองไม่ใหญ่หน่อย
ตอน
เบิ่งใส่อย่างแน่ พี่น้องบ่ได้เบิ่งโดนแล้วเนาะผู้บ่าวหนองบัวตำแตง ตำฮวงเนาะ FC ถามว่าใส่เสื้อแดงแน่ซั่นว่าคิดว่าผู้บ่าวหนองบัวหลายหลายซั่นว่า FC ผู้บ่าวหนองบัวซั่นว่า <laughs> มี FC หลายเด้ผู้บ่าวหนองบัวครับ
โอ้ยตัวใหญ่
ปลาแดกนี่เอามาแต่บ้านเนาะปลาแดกไม่ใหญ่หน่อยเนาะ โอ้ยพี่น้อง
ขวด ตัวใหญ่ไรตักก็บ่ได้
โอ้ยปลาแดกปลาเด็นเฮ็ดล้นกินเจ้ามืออยู่พี่น้อง เห็ดหล้นปลานิ่น เห็ดหล้นปลาแดกปลานิล โอ้ปลาสอยอยู่ข้างล่างเนาะ
เอาตัวนี้ล่ะ
ปลาสอยอยู่ข้างล่าง
เอาตัวนี้พอ
โอ้ยโอ้ยงามแล้วพอตัวเดียวพอตัวเดียวพอ
เอาหน้ามัน
เจ๊
อยู่ใส่ตำบักแตง
โอ้ที่ว่าใส่สองตัวเสียดายมันเนาะ น้ำจงไว้นะมันเดี๋ยวมันถึง
ก็ บ่ใส่ปลาแดก
กินเป็นปี ครับผมพี่น้องครับ
โอ้ยเงียบก่อน คนท่านผู้ชมเขาจะอยากนะ
นี่ครับ ปลาแดกปลาสร้อยโอ้ปลาแดกปลาสร้อยอย่างดีโอ้ฉีก น้อยแจก ปลาแดกมาข้างใน ผู้บอกน้องบัวตำแตงวันนี้ สู่รสใส่ได้เสียบหลายพี่น้องอัดเข้าไป
พอดีพองามมันละ
พอดีพองามพี่น้อง
น้ำปลาครับ
น้ำปลา
ขามเปียกนี่ครับ
ใส่มะขามเปียก
บ่ได้ใส่บักนาวตำบักแตง
ใส่มะขามเปียกไปแล้วเนาะ เขาตำแตงใส่บักนาวไปอย่าง
มันบ่เข้า
อ๋อ
บักนาวตำบักถั่วหุ่งตำบักกอก บักแตงมะขามเปียก ตำ
ตำทั่วใส่บักกอก
บักถั่วต้องใส่บักกอก บักถั่วปีแห้งแซ่บเกิดน้ำโพนบ้านเฮา
ก้อยกุ้งเนี่ย
ก้อยกุ้งใส่บักกอก
ใส่บักกอก พี่น้องครับผม
ใช่ไรเจ็ดไปใส่หรอ
จากห้องพุ่นมั้ง
ไปหางูกัน
หาหมูกัน
โอ้งูคือมัน
เราทอดเป็นชั่วโมงเลยเนี่ยใส่กรอกเราดัดกระทะเป็นชั่วโมงเลย เนี่ย ไม่มีหมองย่างเนาะ เราดัดกระทะเอาเป็นชั่วโมงเลย
โดนปานนั้นสิ
ได้กินไอ้วันหยุดเลย
คือเห็นหมูมาถอนเราน้ำอยู่นี่อยู่ คือสิไปพุ่นของคุณมีแนวถอนอยู่บ่
วันหยุดเลยบ่มีหยังหรอกวันหยุดกินเหล้า
เฮ้ยของคุณมีแนวถอนอยู่บ่
บ่มีนะกับมันมาถอนนี่
วันหยุดเลยหยุดวันจะหยุดพักผ่อน
อืม
หยุดกินเหล้า
คือไปหากัน
ไฟบ่ชัดพี่น้อง
หยุดกินเหล้าเลยขาดงานเมาหลาย
ไฟบ่ชัดพี่น้องโอ้ยสุดยอดพี่น้อง
พ่อบ่ต้องชิม แต่งเลย
บ่ต้องซิมเนาะ พี่น้อง
นี่วันหยุดเลยอยู่ในนอน
แซ่บแท้แน่นอน
ทอดปลานิล2ตัวทอดไส้กรอก ตำแตง
วันหยุดกินเหล้า
มันหยุดแห่งหนักก็บ่หยุด เทเลยเด้
เทเลยดำ
บวมเลย
โอ้ย
กินเหล้าแล้ว มันไอ้นี่ง่ายๆขี้ข้าน
แดงครับ
กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆกันครับผมทอดไส้กรอก
ได้ก็เอา
ทอดไส้กรอก เอามาเก็บไว้ให้
ใช่เลย
เดี๋ยวไปล้างพี่น้อง
แกอยู่บ่ โอ้ปะนี่ตัวไงพี่น้องเอ้ย ใส่กรอกซิมเนี่ยเด้อ
ไส้กรอกซิมลองดู
ใส่กรอกกันฟิลิปปินส์บ่
ไส้กรอกฟิลิปปินส์ดาดกระทะ บ่มีแนวเปลี่ยนเป็นไงเข้มบ่ ปกติมันเข้มเนาะ เข้มบ่
เข้ม
ไส้กรอกฟิลิปปินส์มันเน้นเข้มเนาะ
เข้ม
เข้มแต่ว่าแซ่บคือเก่าล่ะเนาะ
เข้ม
เอาเต็มใส่จงนั้นสองคน นั่นแหละ
บ่กินรส
เลยเอา ครับพี่น้องกินข้าวกัน ผู้บ่าวน้องบัว ตำแตงเสร็จแล้วครับผมตำแตงครับผม ตำแตงทอดปลานิล2ตัวแล้วก็ไส้กรอกฟิลิปปินส์นะครับไส้กรอกเค็มฟิลิปปินส์
เข้ม
แต่ผมชอบนะ
ผู้ใดว่าบ่เข้มบ่แม่นหรอกเพราะว่าอยู่เข้ม
ถึงเค็มก็มีรสชาติอร่อย
แต่เนื้อมีหมูหลาย
ไส้กรอกหมูเนาะ
รสชาติ
ไส้กรอกหมูฟิลิปปินส์หากินยากอยู่ ทดแทนไส้กรอกบ้านเฮาได้เนาะ
ของไทยนี่80ดีลำ โลนึง
700 บาทบ้านเฮา
ของไทยอันนี้จะบาทว่า20กว่าบาทมั้ง
อันนี้180 บาทบ้านเฮา
18 บาทประมาณ
ประมาณ160 บาท
160 บาท 180 บาท
ประมาณ ประมาณ160 บาทบ้านเฮา
ของไทยแพง
แม่นอยู่
ไส้กรอกอีสานเนี่ยเอียงว่า ไส้กรอกอีสานละ แบบนี้บ้านเฮาเฮ็ดมานี่ แพงไปซื้อร้านไทยอยู่ดูไบ
เอาลูกชิ้นโลจักร้อย800 บาท
ถุงละ80
80ประมาณ
700
700 บาทบ้านเฮา ลูกชิ้น บ่แม่นว่าสิลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นไก่
800นะไป
เจ้า
ลูกชิ้นแซมมันนะ
บ้านเฮา70 บาท
บ้านเฮา
70 บาท
บ่ บ้านเฮาลูกชิ้นแซมถุงนึงเขาเฮ็ดมาเป็นถุงเลยแพ็คมาเป็นถุง
แม่นบ่
บ้านเฮาถุงนึงมัน 400ประมาณ420หรือว่าอยู่ประมาณนี้เคยซื้อกินอยู่
อยู่นี่
กลับบ้านก็ได้กิน
อยู่นี่
400เงินบาทเด้
อยู่นี่เครื่องอีก
อยู่นี่อีกเท่าตัวนึงอ่ะ
ขึ้น อีกเท่าตัวหนึ่ง800 บาท
800 บาทอยู่รถลูกชิ้นแซมคือกันอยู่ร้านได้แพงบ่แพง ขนาด ผักแพ้วกำนึงเนาะ หอมป้อมกำนึงเนาะอยู่บ้านเฮากำละบาท ตก3กำ10กำละ10 บาทเนาะอยู่นี่วาย กำละ100
โอ้ยพี่น้องมา <laughs> นี่ละ
แกเมียยังมือแรง
ใครตัวขนาด
กินข้าวหวาย
เก่ง ขนาดเก่งเดียวร้านอยู่ร้านหมู70 บาท เงินไทยได้
ขนาด3ต้นต้นสมุมือ
เนี่ยสามต้นสมมติ
สมุมือเป็นต้นอ่ะ
70 บาทพี่น้อง
ด้ามมันต้นนึงแตกใบมันตามต้นอ่ะ
70 บาทพี่น้อง
เอาละ70 บาท
70 บาทบ้านเฮา
คือรถ
ขนาดกะเพรา80 บาท
กะเพรา กะเพรากำละกำละ80กำละ70 80นะ มาไปกินข้าวห้องไปเนี่ย
เอาเฮียมากินข้าวเฮียเรียบร้อยแล้วมา
ไปกินข้าว
มันว่าไงวันหยุด
อย่าสิให้
วันหยุดไอ้ยัง
อย่าให้ทากินเถอะกินหาซะเลย
ต้องไปก็ได้เดี๋ยวอยู่อะไร คนมีหนีมันก็ว่า ส่งคน
ตัวว่าคนมากคนบอก เสียบครับว่า
ยกเลยในจานใส่กระดูกมัน พี่น้อง
หัวเจ้า จานเขาพอกวกมือ
<laughs>
เมา
เมาเลย
ขอโทษเด้อ
อุ้ยพี่น้อง
ครับ
ข้าวหัวก็แค่
โอ้โหครับ
ใส่กบ
ว่านลูกพี่ต้มสดน้ำคือกินมือฟาดไปทันไป
นี่ทอดต้มมันโดนแล้ว ต้มหลายมือแล้วนะ อ้อมกับมีต้มกับมีมึงพี่น้องเยี่ยมเลยครับผม
เพิ่งไหนฟาดแล้ว ลูกพี่ก็ต้มเขาทอดอีกแล้ว
มันนี่ทอด
เขาเรียกว่าปลาก็
ปลางามขนาดมันนี่ มันมีไฟแยงตัวแก๊สกันนะ
กินได้ที่กันแล้วที่บ้านเพื่อนทอด
เหนียวแตก
เนื้อมันแตกฉานมันมีไฟแยงตัวแก๊สข่อย ซิมมึงดูใส่กรอกฟิลิปปินส์
ข่อยแห้งเป็นคนเบาแห้งเว้ยเบาหัวได้ยินยามมันนี่
ใส่กรอกฟิลิปปินส์ซิมมึง
ตัวครับตัวเนี้ย
โอเคเนาะผมเนาะ
ตอนแล้วเจ้าผู้หญิงเข้ม
กินกับขิงกินกับ สีเขียวแซ่บเนาะ
เนื้อขิงกินกับกระเทียม
มันไม่ขอกินกับเขา
เมนูกับแกล้ม
ใส่กรอกไอ้ชิ้น คือยุ่งกินกัน ผมกินกับผมมันฝรั่งด้วย
พวกลูกช่วงลูกชิ้นคือกันบ้านเฮาคือกันล่ะ เมนูกินเล่นเมนูกินห้องท้องห้องเขา
แต่บางคนก็เอา มากินกับเขา
ยวงกินกับรสชาตินี้กันเนาะ
ใบนี้
แซ่บแซ่บ
ไม่แซ่บ เป็นเมนูครับ
เนี่ยทอดปลามันนี่ทอดงามสวยงามมันนี่ ทอดปลา พี่น้อง
นี่อีสานบ้านห้อง มันอยู่เมืองนอกกับบ่ต่างกันหรอก จะยังได้กินข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวมันเหลือหน่อยหนึ่งบ่พอกันกิน
มันบ่แม่นมันบ่มีมา <laughs> มันเหมือน แกงคักยุกมันไอ้การโอ้เป็ดอีดีบ่พริกกามือเลย
น้อง
มามามา
ปลาเป็นไงปลา
ของมันปากกระแสบหน่อม ค่อยๆกินอย่าเฝ้าเลย ค่อยๆกินค่อยๆแคะไปเฝ้าหลายมัน บ่ได้อรรถรสค่อยๆกิน ไปเรื่อยๆ ขอแรกห้อง
ของหวานไม่บ่ของหวาน
มี โอ้ของหวานไปเลยโฆษณาไปเจ้าจะทายเลย
เอา เชื่อมันเผาไว้แต่เชื่อมันเผา
มันเหมือนแล้ว
เหมือนแล้วกินลูกชิ้นตัวห้องมัน
มันแซ่บหลายมันเล่นเหมือนกวน อีดี โอ้บางยาเสพติดอยู่นี่ กินทุกมื้อแล้วอย่างมื้อคืนนอนอิ่มพุ่งไข่อ่องร่องดีขึ้น
พี่น้อง นี่แซ่บๆกันพี่น้อง เป็นไรเงี้ยมื้อนี้แซ่บเนาะแซ่บเสมอเนาะเฮียเนาะ
แต่ต้อง ไปจะกิน มันมีผิดหวัง
เฮียเหมย เบาเจ็บเพิ่นไปลำสุราอีกห้องนึง
เอาแม่ เอาแม่ เนี่ย
อุ้ยตำแตงพี่น้อง
นี่แม่เอาแม่
เฮ้ย มา
เบาให้
ป่าไม้
อันน่ะ สีครับพี่น้องมึงนั่นแม่ยัง
ปลาแดกปลาสวย
ปลาแดกปลาขาวไงปลาสวยไงสีรสปลาแดก
เดี๋ยวสิ มึง
แซ่บอีพี่น้องทอดปลา กับตำหมักแตงเลย
ทอดปลางามเรานี้เนาะ พี่น้อง โอ้ยยัง
นี่ยัง บอก คันถ้าผมมีเครื่องก็โทรมาบอก ก็จะจับไปให้
เป็น
ว่ามักเดี๋ยวนี้
มัก
บ่ผ่าแพ้ดามันหัวพ่อหมอ
บ่ได้มักประยุทธ์เนาะ มักประชาธิปไตย
เดี๋ยวมื้อหน้าก่อน มื้อหน้าก่อนเด้อ
นะก่อนทีมงานเนาะ
ผู้ใด
ไอ้ FC เฮาบ่ฮู้จักดอกเฮาบ่จำชื่อบ่ได้นะ
บอกเจ้าแล้ว
FC
กูมีหลายตัวได้แดง มักตัวใด กูมีสองเดือนเดียว
เป็นไงแซ่บเนาะ
มันเกี่ยวเนาะ เล่นเดี๋ยวไว้ให้แล้ว มันเกี่ยวไปเกี่ยวแล้วกูกินแล้วนี่
อุตส่าห์เฮ็ดมา
เขากินเยอะไหม
เวลาไปกินข้าวแล้วนี้
ดีตัวเขาจงให้เขาบ่กินเม็ดล่างตัว
เอาจบคลิปฝากพี่น้องกันดู
ฝากบ้างเลยล่ะเอานี่หมู มากินข้าวน้ำกันเพิ่งดู ข้าวเหนียวมีกินข้าวเจ้า
ฝากพี่น้อง จบคลิปเฮา ปิดท้ายคลิป ฝากพี่น้อง
ฝากไปติดตามเลยเด้อ พี่น้องเอ้ย เราอยากกินม่วนซื่นนัว ม่วนซื่นนัวแซ่บก็คอมเมนต์มา อยากเฮ็ดหยังทุกอย่างบอกมา ตำบักแตงก็แซ่บๆ
ครับ
สถานที่เสียตัวใดส่งตัวใด พามันหัวอันไหน บอกมาเนาะ เฮ้ย ทุกกินได้
กดติดตามเนาะ
ก็ว่าสวัสดีครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เนาะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดซับสไครบ์ให้มันฮ้องกล้าๆ นะครับ ให้มันฮ้องเลย บ่ฮ้องบ่เอาเลย
โอเคครับผม
โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องมา
พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ครับ